เรียนคณะกรรมการ ดิฉันชื่อ นางสาวจันทร์นวล สกุลเสน่ห์ ตำแหน่งครูผู้สอน ไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนเสรีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1 ปัจจุบันสอนระดับชั้นอนุบาล 3 บริบทของโรงเรียนเสรีวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 153 คน คนในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนชาติพันธุ์เผ่ากะเหรี่ยงขาว ดิฉันมีความสนใจและถนัดสอนในสาระที่ควรเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก ชั้นอนุบาลปีที่ 3 หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องการจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ดังนี้ แรงบันดาลใจของดิฉันที่จะนำเสนอผลงานในครั้งนี้ เกิดจากโรงเรียนเสรีวิทยาตั้งอยู่บนพื้นที่ป่าเขา ทำให้การเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร หากวันไหนฝนตกหนัก สัญญาณโทรศัพท์ไม่สามารถใช้การได้เลย อีกทั้งทรัพยากรของโรงเรียนค่อนข้างมีจำกัด นักเรียนชั้นอนุบาล 3 จึงยังขาดความรู้ความสามารถในการเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีต่างๆ ดิฉันและครูผู้สอนในระดับชั้นอนุบาลจึงได้ประชุมกลุ่ม PLC เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืนคงทนและถาวร จากการรวมกลุ่ม PLC คุณครูแต่ละท่านได้เสนอแนวคิดให้ดิฉันผลิตสื่อการเรียนรู้เพิ่มเติม เพราะสื่อรูปธรรมสามารถหยิบจับสัมผัสได้และง่ายต่อการเรียนรู้กว่าการเรียนรู้แบบนามธรรม ดิฉันจึงเกิดการคิดแก้ไขปัญหาให้กับเด็ก โดยใช้กิจกรรมและสื่อการสอน เรื่องการจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ กิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน สาเหตุที่เลือกหน่วยการเรียนรู้เรื่องนี้ เนื่องจากเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันและใกล้ตัวเด็กมากที่สุด ตัวอย่างอาหารของจริงที่เลือกนำมาเสนอ สามารถหาได้ง่ายตามท้องตลาด ร้านค้า ร้านขายของชำต่างๆ และเด็กสามารถสัมผัสจับต้องได้ อาหารบางประเภท เด็กอาจจะเคยได้รับประทานเป็นประจำ ทำให้เด็กสามารถสื่อสารกับครูเข้าใจเร็วขึ้น แต่ทั้งนี้เด็กยังไม่ทราบว่าอาหารที่รับประทานไปนั้นมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ทำให้เด็กขาดความรู้ความเข้าใจ และขาดประสบการณ์ในการเลือกรับประทานอาหาร สังเกตได้จากที่เด็กหรือผู้ปกครองเลือกซื้อขนมและเครื่องดื่ม ให้เด็กนำมารับประทานในช่วงพักกลางวันหรือหลังเลิกเรียน ขนมและเครื่องดื่มที่เด็กนำมารับประทาน ส่วนใหญ่จะมีสีสันสวยงาม แปลกใหม่และมีรสหวาน โดยที่เด็กและผู้ปกครองไม่ได้คำนึงถึงคุณค่าและโภชนาการที่เด็กจะได้รับ เมื่อรับประทานในจำนวนและปริมาณมาก จะส่งผลให้เด็กมีสุขภาพร่างกายอ่อนแอ ไม่แข็งแรง เกิดการเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น ทำให้เด็กขาดเรียนบ่อย ทำให้พัฒนาการด้านการเรียนรู้เป็นไปด้วยความล่าช้า เรียนไม่ทันเพื่อนๆในชั้นเรียน กิจกรรมที่ดิฉันใช้ในแผนการจัดการเรียนรู้ เรื่องการจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ กิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน สามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้เด็กชั้นอนุบาล 3 สามารถบอกและจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง กิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 การสร้างความสนใจ เด็กและครูร่วมกันร้องเพลง สวัสดีวันนี้พบกัน พร้อมทำท่าประกอบเพื่อกระตุ้นความสนใจของเด็ก เด็กและครูร่วมกันสนทนาและทบทวนความรู้เดิมเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ จากชั่วโมงที่ผ่านมา เด็กและครูร่วมกันร้องเพลง อาหารดีมีประโยชน์ พร้อมปรบมือตามจังหวะ จากนั้นเด็กและครูร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับเนื้อเพลง อาหารดีมีประโยชน์ ขั้นที่ 2 การสำรวจและค้นหา ครูชูบัตรรูปภาพชนิดอาหารให้เด็กดู แล้วให้เด็กอ่านคำศัพท์ตามครูทีละคำ จากนั้นเด็กเลือกบัตรรูปภาพชนิดอาหารคนละ 3 ใบ แล้วนำบัตรรูปภาพชนิดอาหารที่ได้กลับไปสังเกตดูว่ามีรูปภาพอะไรบ้าง เพื่อคัดแยกและจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ เด็กนำบัตรรูปภาพชนิดอาหารที่ได้ ไปจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ โดยการนำบัตรรูปภาพชนิดของอาหาร ของตนเองไปติดบนกระดาน จำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ที่ตั้งไว้หน้ากระดาน ขั้นที่ 3 การอธิบาย เด็กและครูร่วมกันศึกษาความรู้ เรื่องการจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์จากสื่อของจริง ขั้นที่ 4 การขยายความรู้ เด็กและครูร่วมกันตรวจสอบความถูกต้องของบัตรรูปภาพชนิดอาหาร ที่แต่ละคนนำไปติดตรงช่องกระดาน การจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ ที่ตั้งไว้หน้ากระดาน เด็กนำความรู้ที่ได้ รับจากการศึกษาในชั่วโมงเรียนทำใบงาน เรื่อง การจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ ตัวแทนเด็กจำนวน2คน ออกมานำเสนอผลงานของตนเอง ให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียน ครูและเพื่อนๆกล่าวชื่นชม และปรบมือให้กำลังใจตัวแทนเด็ก ขั้นที่ 5 การประมวลผล เด็กและครูร่วมกันสรุปเนื้อหาเรื่อง การจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ นวัตกรรมที่ดิฉันใช้ในการแก้ไขปัญหาได้แก่ รูปภาพอาหารหลัก5หมู่ ชาร์ตเพลงอาหารดีมีประโยชน์ บัตรรูปภาพชนิดอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ กระดานจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ ใบงานเรื่อง การจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ ผลการแก้ไขปัญหา ผู้เรียนในสาระที่ควรเรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก ชั้นอนุบาล 3 หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องการจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ดังนี้ ผลปรากฏว่าด้านความรู้ เด็กชั้นอนุบาล 3 จำนวน 9 คน บอกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง ประมวลผลจากการตรวจ ใบงาน ด้านทักษะกระบวนการ เด็กชั้นอนุบาล 3 จำนวน 9 คน จำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง ประมวลผลจากการตรวจแบบประเมินการจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เด็กนักเรียนชั้นอนุบาล 3 จำนวน 9 คน เด็กมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ประมวลผลจากการสังเกต ผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในสาระที่ควรเรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก ชั้นอนุบาล 3 หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องการจำแนกอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 กิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน พบว่าเด็กมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ สังเกตได้จากการทำกิจกรรมต่างๆ ผลงานที่เด็กนำเสนอหน้าชั้นเรียน และทำส่งครู หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมในครั้งนี้ เด็กชั้นอนุบาล 3 สามารถเลือกรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อตนเอง ส่งผลให้นักเรียนชั้นอนุบาล 3 จำนวน 9 คน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ทั้งนี้สังเกตได้จากพฤติกรรม การเข้าเรียนสม่ำเสมอ ลดปัญหาการขาดเรียนด้วยอาการเจ็บป่วย ขอบคุณค่ะ